สำหรับรถที่ใช้ในการฉีดพ่นฆ่าเชื้อในฟาร์ม ก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องบริเวณรอบฟาร์มของเฮาครับพี่น้อง อ่าจะเป็นรถไถครับพี่น้องรถไถบ้านเฮานี่แหละครับคือกันเลยครับพี่น้องกับบ้านเฮาเพียงแค่ว่าติด ปั๊มน้ำครับพี่น้องปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็คล้ายๆกับไดบ้านเฮาละมั้งครับพี่น้องผมว่านี่เนาะ ไดที่ใช้แบบปั่นน้ำสมัยก่อนบ้านเฮาครับพี่น้องก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละครับนี่ อ่าจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องก็ค่อนข้างที่จะเก่าเลยครับพี่น้องเฒ่าแก่เพิ่นก็ซื้อมือสองมือสามมาครับพี่น้องนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพิ่นก็เอามาประยุกต์ใช้ครับพี่น้องเพื่อที่จะ ใช้ฉีดพ่นครับพี่น้องให้ลูกน้องนี่ครับเป็นพนักงานนี่ครับพี่น้องครับแล้วก็ฉีดพ่นฆ่าเชื้อบริเวณรอบๆฟาร์มของเฮาครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผมสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง โรคระบาดเกี่ยวกับสัตว์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเฮาตอนนี้ครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นสุกรบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายครับพี่น้อง กะมื้อนี้ครับพี่น้องจะพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับ หมูก่อนครับพี่น้องเนาะเกี่ยวกับหมูก่อนครับเพราะว่าผมก็เฮ็ดงานอยู่ฟาร์มหมูครับพี่น้องอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ครับพี่น้อง ส่วนโรคระบาดที่เกิดขึ้นก็จะมีอยู่หลายโรคด้วยกันครับพี่น้องก็จะยกตัวอย่างเช่นโรค ไข้หวัดหมูแอฟริกาครับพี่น้องเนาะ เอ เอส เอฟ ครับพี่น้องและก็โรคที่สองครับพี่น้องจะเป็นโรค PRRS ครับพี่น้องที่ผมเห็นข่าวเห็นข่าวอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ครับพี่น้อง สำหรับโรค เอ เอส เอฟ ครับพี่น้องก็จะเกิด ในหลายๆประเทศแล้วครับพี่น้องอย่างเช่นประเทศเกาหลีใต้ก็เกิดขึ้นมาแล้วครับพี่น้องแล้วก็มีการระบาดหนักช่วงหนึ่งครับพี่น้องแต่ว่า ทางประเทศเกาหลีใต้เพิ่นก็เอาอยู่ครับพี่น้องเอาอยู่เอาแบบอยู่มัดเลยครับพี่น้องตอนนี้ก็บ่มีอีกแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าหยังครับพี่น้องก็เพราะว่าเพิ่นมีการจัดการการป้องกันที่ดีครับพี่น้องแล้วก็ทางภาครัฐเพิ่นก็มีการช่วยเหลือครับพี่น้องแล้วก็มีการป้องกันการจัดการที่แบบเข้มข้นครับพี่น้อง สำหรับพี่ๆน้าๆที่อยู่ประเทศไทยครับผมก็อยากจะแนะนำวิธีป้องกันวิธีการหลีกเลี่ยงที่จะบ่ให้เกิดโรคติดต่อในฟาร์มของตัวเองได้ครับพี่น้องก็เดี๋ยวมาฟังกันครับพี่น้องว่าเป็นวิธีใดกันครับพี่น้อง สำหรับวิธีแรกครับพี่น้อง การซื้อเนื้อหมูเข้ามากินในที่ทำงานหรือว่าในฟาร์มในบ้านของตัวเองที่ติดกับฟาร์มครับพี่น้อง เป็นสิ่งที่บ่ควรเฮ็ดครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ต้องห้ามครับพี่น้องเนาะ อย่างต่อไปครับถ้าเกิดว่าเฮานี่ครับพี่น้องออกจากฟาร์มเจ้าของครับพี่น้องบ่ว่าจะออกไปเที่ยวไปซื้อกับข้าวหรือว่าไปที่ต่างๆนานาครับ พอเวลาเฮากลับมาควรที่จะอาบน้ำทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนชุดครับเสื้อผ้าครับพี่น้องก่อนที่จะเข้าไปในฟาร์มของตัวเองครับพี่น้อง อย่างต่อไปครับสำหรับรถหัวอาหารครับพี่น้องรถที่มาส่งอาหารควรที่จะมีแหล่งพักอาหารก่อนครับพี่น้องก่อนที่จะเอาเข้าในฟาร์มของเจ้าของครับพี่น้องเพื่อหยังครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง การขนส่งครับพี่น้องเพราะว่ารถขนส่งนั้นอาจจะ ไปฟาร์มอื่นครับพี่น้องหลายๆฟาร์ม อาจจะไปติดจากฟาร์มอื่นมาสู่ฟาร์มเฮาได้ครับพี่น้อง และก็อย่างที่สำคัญที่สุดก็คือครับพี่น้อง บุคคลภายนอกครับพี่น้องบุคคลภายนอกที่จะมาเยี่ยมชมฟาร์มหรือว่าจะมาซื้อขายหมูบ่ควรที่จะเข้ามาในฟาร์มครับพี่น้องบ่ควรเลยครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ต้องห้ามที่สุดเลยครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าในฟาร์มครับพี่น้องหนึ่งจะต้องอาบน้ำสองจะต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนเสื้อผ้า แม้กระทั่งถุงมือก็จำเป็นที่จะต้องใส่ครับพี่น้อง ถ้าจำเป็นครับ แม้กระทั่งการซื้อขายหมูครับพี่น้องควรที่จะมีแหล่งพักครับพี่น้องแหล่งพักอาจจะเป็นหน้าฟาร์มเฮาครับพี่น้องบ่ควรที่จะให้รถรับซื้อหมูครับพี่น้องเข้ามาในฟาร์มครับพี่น้องเพราะว่ารถซื้อหมูก็เป็นรถที่แบบ ไปในที่ต่างๆนานาครับพี่น้องไปหลายๆฟาร์มไปหลายๆหม่องหลายๆที่ครับพี่น้องอาจจะติดเชื้อมาได้คือกันครับพี่น้อง และก็บุคคลที่บ่เกี่ยวข้อง ในฟาร์มครับพี่น้องบุคคลที่บ่จำเป็นบ่เกี่ยวข้องอย่างเช่นพ่อแม่เฮาครับพี่น้องลูกหรือว่าญาติพี่น้องต่างๆครับพี่น้องที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องในฟาร์มเฮาบ่มีส่วนที่แบบว่าเฮ็ดงานในฟาร์มนี่บ่ควรที่จะให้เข้าฟาร์มครับพี่น้องควรที่จะ อยู่ข้างนอกครับพี่น้องถ้ามีธุระจำเป็นจริงๆครับพี่น้องค่อยจะให้เข้าฟาร์มครับพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าก็ควรที่จะเฮ็ดแบบที่ผมเว้าครับ อย่างต่อไปครับพี่น้องจะเป็นรั้วตาข่ายครับพี่น้องรั้วตาข่ายก็มีคุณสมบัติเรื่อง การป้องกันแมวหมาครับพี่น้องเพราะรั้วตาข่ายจะมีรูน้อยๆครับพี่น้องแมวหมาก็จะบ่สามารถลอดเข้าได้ครับพี่น้องถ้าเกิดว่าเราเป็นลวดแบบ เป็นลวดหนามบ้านเราครับพี่น้อง พวกหมาพวกแมวนี่จะเข้าได้ครับพี่น้องพวกหมาพวกแมวก็จะเป็นสัตว์ที่แบบไปในที่ต่างๆนานาหลายๆที่ครับพี่น้อง ก็จะสามารถนำเชื้อโรคนั้นมาติดต่อสู่ฟาร์มเราได้คือกันครับพี่น้อง อย่างต่อไปครับพี่น้อง การฆ่าเชื้อครับพี่น้องการฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์มครับพี่น้องรถครับพี่น้องรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถบรรทุกต่างๆครับพี่น้องถ้าจำเป็นที่จะต้องเข้าฟาร์มครับพี่น้อง ควรที่จะล้างฆ่าเชื้อฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อครับพี่น้อง ว่าง่ายๆก็คือแบบล้างรถก่อนเข้าฟาร์มครับพี่น้อง ฆ่าเชื้อให้ทั่วเลยครับก่อนที่จะเข้าฟาร์มครับพี่น้องถ้าจำเป็นจริงๆครับพี่น้องถ้าบ่จำเป็นจริงๆก็บ่ควรที่จะให้เข้าฟาร์มของเราครับพี่น้อง เพราะว่าอันตรายคือกันครับพี่น้องอันตรายครับ ส่วนการฆ่าเชื้อในฟาร์มครับพี่น้องบัดนี้ควรที่จะมีการฆ่าเชื้อภายในฟาร์มภายในฟาร์มก็หมายถึงภายในบริเวณคอกหมูครับพี่น้องที่เราเลี้ยงหมูอยู่ครับพี่น้องใส่น้ำยาฆ่าเชื้ออย่างน้อยครับพี่น้องสัปดาห์หนึ่ง สามครั้งครับพี่น้องสามครั้งครับ ส่วนบริเวณนอกฟาร์มครับพี่น้อง บริเวณนอกฟาร์มมันก็หมายถึงว่า บริเวณรอบๆในฟาร์มของเรานี่ครับพี่น้องรอบนอกที่บ่แม่นหม้องเลี้ยงหมูนะครับพี่น้อง บริเวณอาณาเขตครับพี่น้องว่าง่ายอาณาเขตครับควรที่จะมีการฆ่าเชื้อคือกันครับพี่น้อง ฆ่าเชื้อตามอากาศครับพี่น้องฉีดพ่นตามอากาศครับพี่น้องเนาะอย่างน้อยก็สัปดาห์หนึ่ง สามสี่ เทื่อครับพี่น้องจำเป็นที่สุดเลยที่จะต้องทำครับพี่น้องเนาะเพราะว่า เชื้อนี่ครับพี่น้องอาจจะปลิวหรือว่าลอยมาตามอากาศก็ได้คือกันครับพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องที่ผมลืมบอกพี่น้องกันครับก็คือเศษอาหารครับพี่น้องเศษอาหารบ่ว่าจะเป็นเศษอาหารก้นครัวหรือว่าเศษอาหารมาจากที่ต่างๆครับพี่น้องบ่ควรครับพี่น้องและก็เป็นสิ่งต้องห้ามอย่างที่สุดเลยครับพี่น้องที่จะเอามาให้หมูกินครับพี่น้องเพราะว่าเศษอาหารนั้นอาจจะมาจากหลายๆแหล่งหลายๆที่ครับพี่น้องหรือว่าเศษอาหารในก้นครัวของเฮาก็บ่ควรครับพี่น้องที่จะเอามาให้หมูเฮากินครับพี่น้องเพราะว่าอาจจะติดเชื้อหรือว่าเป็นพาหะนำเชื้อได้คือกันครับพี่น้องอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องก็เดี๋ยวไปเบิ่งตัวอย่างฟาร์มที่ผมเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้องว่ามีการป้องกันการติดเชื้อจากโรคระบาดแบบใดครับพี่น้องมีวิธีการและก็มีวิธีการจัดการจั่งใดอันที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับก็จะเป็นรั้วทางเข้าบริเวณฟาร์มที่ผมเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้องเนาะก็พี่น้องเห็นอยู่ก็จะเป็นปิดประตูไว้แบบนี้ครับพี่น้องถ้าบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาครับพี่น้องก็จะต้องเข้ามาห้องนี้ก่อนครับพี่น้องเพื่ออาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดครับพี่น้องสำหรับชุดก็จะเป็นชุดอย่างนี้ครับพี่น้องเป็นชุดชุดสวมแบบป้องกันเชื้อครับพี่น้องนี่แบบนี้ครับนี่พอใส่ชุดแล้วครับพี่น้องหลังจากใส่ชุดแล้วก็จะเข้ามาช่องนี้ครับพี่น้องช่องนี้สำหรับช่องใหญ่ๆนี่เป็นสำหรับช่องประตูรถผ่านครับพี่น้องสำหรับบุคคลทั่วไปก็จะต้องเข้าช่องนี้ครับพี่น้องพอเขาเข้ามาแล้วครับพี่น้องเครื่องก็จะทำงานเป็นเครื่องฉายแสงครับพี่น้องเพื่อที่จะฆ่าเชื้อครับพี่น้องหลังจากที่เขาเข้ามาแล้วเขาก็ต้องเซ็นชื่อเวลาเข้าเวลาออกครับพี่น้องหลังจากเครื่องทำงานเรียบร้อยก็ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติครับพี่น้องอ่าได้ยินเสียงแล้วเนาะก็ออกมาได้ครับพี่น้องสามารถเข้าไปในฟาร์มได้ครับพี่น้องสำหรับรถที่เข้าออกในฟาร์มครับพี่น้องก็จะต้องเข้าประตูนี่ครับพี่น้องนี่เข้าช่องนี้ครับพี่น้องพอมีรถผ่านครับพี่น้องรถผ่านมาตรงนี้ก็จะมีน้ำฉีดออกมาครับพี่น้องฉีดออกมาตรงนี้ครับนี่เพื่อที่จะฆ่าเชื้อในรถครับพี่น้องประมาณสัก สามถึงห้า นาทีครับเป็นการฉีดพ่นครับฆ่าเชื้อครับพี่น้องสำหรับรั้วตาข่ายก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องนี่ครับรั้วตาข่ายนี่ก็จะดีกว่ารั้วลวดหนามธรรมดาครับพี่น้องเพราะว่าสามารถป้องกันหมาหรือว่าป้องกันแมวได้ครับพี่น้องนี่ครับนี่อ่าก็จะเป็นแบบซี่ครับพี่น้องก็เดี๋ยวต่อไปครับพี่น้องไปเบิ่งเครื่องครับพี่น้องเครื่องที่ใช้ฉีดพ่นในฟาร์มและบริเวณนอกฟาร์มครับพี่น้องก็จะเป็นเครื่องทำความสะอาดธรรมดาครับพี่น้องเป็นเครื่องแบบเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเครื่องฉีดน้ำครับพี่น้องที่ใช้ในการฆ่าเชื้อครับนี่จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องนี่ครับ ผมเห็นบ้านเฮากะมีหลายๆคนกะใช้กันแบบซี้แหละครับพี่น้องเด้อ กะถือว่าใช้ดีครับพี่น้องใช้ดี เพราะว่าเป็นเครื่องแบบสามารถฉีดน้ำแห้งๆได้ครับพี่น้อง สามารถล้างคอกก็ได้ครับพี่น้อง เฮาก็จะผสมน้ำยาลงในถังนี้ครับพี่น้อง ในถังนี้ครับ ใช้ในการฆ่าเชื้อหรือว่าฉีดพ่นบริเวณภายในฟาร์มครับพี่น้อง ภายในฟาร์มจะใช้ตัวนี้ครับพี่น้อง และก็น้ำยาก็จะเป็นตัวนี้ครับพี่น้องนี่ น้ำยาตัวนี้จะสามารถฉีดใส่หมูได้ครับพี่น้อง พ่นใส่หมูได้บ่เป็นหยังครับพี่น้องนี่ สัญลักษณ์จะมีอยู่ครับพี่น้องนี่ อ่า จะเป็นแบบซี่ครับพี่น้อง เฮาก็จะฉีดพ่นสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยนี่สามครั้งครับพี่น้อง เพื่อที่จะฆ่าเชื้อภายในคอกหมูของเฮาครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวต่อไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งรถที่ใช้ในการฆ่าเชื้อบริเวณภายในฟาร์มของเฮาครับพี่น้อง บริเวณรอบๆฟาร์มครับพี่น้อง ก็จะเป็นรถอีแตนหรือว่ารถไถครับพี่น้อง รถไถแต๊กๆบ้านเฮานี่ครับพี่น้อง ประเทศเกาหลีก็มีคือกันครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่าเป็นแบบใดครับพี่น้อง สำหรับรถที่ใช้ในการฉีดพ่นฆ่าเชื้อในฟาร์มก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง บริเวณรอบฟาร์มของเฮาครับพี่น้อง อ่า จะเป็นรถไถครับพี่น้อง รถไถบ้านเฮานี่แหละครับ คือกันเลยครับพี่น้องกับบ้านเฮา เพียงแค่ว่าติดปั๊มน้ำครับพี่น้อง ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็คล้ายๆกับไดบ้านเฮาละมั้งครับพี่น้อง ผมว่านี่เนาะ ไดที่ใช้แบบปั่นน้ำสมัยก่อนบ้านเฮาครับพี่น้อง ก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละครับนี่ อ่า จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ก็ค่อนข้างที่จะเก่าเลยครับพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นก็ซื้อมือสองมือสามมาครับพี่น้องนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพิ่นก็เอามาประยุกต์ใช้ครับพี่น้อง เพื่อที่จะใช้ฉีดพ่นครับพี่น้อง ให้ลูกน้องนี่ครับ พนักงานนี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ฉีดพ่นฆ่าเชื้อบริเวณรอบๆฟาร์มของเฮาครับพี่น้อง เพื่อที่จะดักจับแล้วก็ฆ่าเชื้อฝุ่นละอองที่มีเชื้อโรคมานำครับพี่น้อง ที่พัดมาตามอากาศหรือว่าตามสิ่งต่างๆครับพี่น้องเนาะ ก็จะใช้รถไถอันนี้ครับพี่น้อง อ่า ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับพี่ๆน้าๆที่ยังบ่เข้าใจหรือว่าสงสัยวิธีหรือว่าขั้นตอนในการช่วยป้องกันโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นในฟาร์มเฮานี่ครับพี่น้อง ก็สามารถทักมาถามผมได้ครับพี่น้อง ทักมาทางเฟซก็ได้ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ Facebook ผมไว้ครับพี่น้องในใต้คลิปนี้ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดเข้าไปแอดเป็นเพื่อนได้ครับพี่น้อง หลังจากจบคลิปนี้ครับพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเนาะ ทางช่องอีสานอินโคเรียครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ